สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ไปไม่รู้ จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านท่าศิลาหมู่ 6 ตำบลบ้านค้อ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นอีกสถานที่ที่เป็นได้ทั้งที่เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ และแหล่งเรียนรู้เชิงธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำแห่งนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ มีพื้นที่ครอบคลุมบริเวณรอยต่อ 3 จังหวัด คือจังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดขอนแก่น เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 50 ของประเทศไทย มีที่ทำการอุทยานอยู่ที่ริมทะเลสาบเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ เชิงเขาภูพานคำ เขตตำบลบ้านค้อ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นภูเขาหินทรายอยู่ด้านบนระดับผิวดิน ประกอบไปด้วยพันไม้สัตว์ป่า ทิวทัศน์ที่สวยงามตามธรรมชาติ สภาพป่าทั่วไปเป็นป่าเต็งรัง มีเนื้อที่ประมาณ 322 ตารางกิโลเมตร หรือ 21,250 ไร่ อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ มีทัศนียภาพเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ จะเป็นจุดกึ่งกลางของกลุ่มภูเขาสองเทือก คือภูเก้าและภูพานคำ กลุ่มภูเขาที่อยู่ทางทิศตะวันตกของตัวเขื่อน มีภูเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อนอยู่จำนวน 9 ลูก จึงเรียกว่าภูเก้า ส่วนภูพานคำอยู่ทางทิศตะวันออกของตัวเขื่อน เป็นแนวภูเขาที่เริ่มจากตัวเขื่อนทอดยาวไปทางทิศเหนือ จนจดลำน้ำโขงที่หนองคาย นอกจากนี้ในเขตอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ยังมีร่องรอยก่อนประวัติศาสตร์ของชุมชนในสมัยบ้านเชียง เช่น ภาพเขียนสี ภาพสลักตามผนังถ้ำต่างๆ ซึ่งมีอายุกว่า 3,500 ปี และรอยเท้าไดโนเสาร์ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกับรอยเท้าที่พบที่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น สิ่งที่น่าสนใจในเขตอุทยานยังมีจุดชมวิวช่องเขาขาด ที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงามของทะเลสาบเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ ซึ่งอยู่บริเวณภูพานคำตอนบน ในส่วนของภูเก้ามีสถานที่น่าสนใจอยู่หลายแห่งได้แก่ รอยเท้านายพราน และรอยตีนหมา เป็นรอยเท้าขนาดใหญ่สองรอย ลักษณะคล้ายรูปเท้ามนุษย์ และสุนัขขนาดใหญ่ สลักบนหิน อันเกี่ยวโยงกับนิทานพื้นบ้านเรื่อง พระสุพรหมโมกขากับหมาเก้าหาง มีเสาหินหามต่าง ซึ่งเป็นลานหินที่มีก้อนหินรูปทรงต่างๆ ที่โดดเด่นคือ ก้อนหินก้อนใหญ่ที่วางซ้อนกันคล้ายกับดอกเห็ด เป็นประติมากรรมธรรมชาติที่งดงาม ภายในเขตพื้นที่ทำการอุทยานยังมีแหลมสำราญ ซึ่งเป็นสถานที่จัดกิจกรรมค่ายลูกเสือ อาสายุวกาชาดที่มีเต็นท์และบ้านพักไว้บริการให้เช่า รวมถึงมีลานไว้สำหรับกางเต็นท์พักแรม รองรับนักท่องเที่ยวที่นิยมไป รับรองว่าทุกคนจะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่งดงาม และสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำแห่งนี้